แนวรบในศตวรรษที่ 21 ไม่มีที่สำหรับความอ่อนแอประเทศใดที่ต้องการยืนหยัดในสมรภูมิต้องมีอาวุธที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า และประเทศไทยเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกัน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสพลังที่แท้จริงของกองทัพไทย กับอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำที่พร้อมจะเปลี่ยนสมรภูมิได้ทุกเมื่อ อาวุธที่ไม่ได้มีแค่พลังการทำลายล้างเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อพูดถึงกองทัพไทยหลายคนอาจนึกถึงภาพของทหารที่ยืนสง่างามภายใต้ธงไตรรงค์ แต่เบื้องหลังภาพนั้นคือขุมพลังแห่งเทคโนโลยีที่ผ่านการพัฒนาและฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง จากยุทธภัณฑ์พื้นฐานไปจนถึงอาวุธที่ทันสมัยระดับโลก ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลัง เริ่มกันที่พลังแห่งท้องฟ้ากองทัพอากาศไทยเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อนความมั่นคงของประเทศ และหัวใจหลักของพลังนี้คือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ JAS 39 Gripen จากประเทศสวีเดนเครื่องบินรบที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว ความแม่นยำและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินขนาด เครื่องกริเพนถูกออกแบบให้สามารถโจมตีได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล พร้อมระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายจุดในเวลาเดียวกัน มันคือสายฟ้าแห่งท้องฟ้าที่พร้อมจะผ่าฟ้าลงสู่ศัตรูทุกเมื่อ ไม่เพียงเท่านั้นเครื่องบินขับไล่กริเพนยังสามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ซึ่งหมายความว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเรือรบหรือฐานควบคุมบนพื้นดินได้ทันที เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีและลดความสูญเสียในสนามรบอย่างมหาศาล นี่คือพลังที่ทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวสู่มาตรฐานเดียวกับประเทศมหาอำนาจทางทหารระดับโลก ต่อมาคือกำลังแห่งผืนน้ำที่มาพร้อมความเงียบสงบแต่ทรงพลัง กองทัพเรือไทยถือเป็นแนวป้องกันสำคัญของอธิปไตยในทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน และอาวุธที่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังคือ เรือฟริเกตชั้นนเรศวร เรือรบที่ออกแบบเพื่อการรบทั้งในระยะใกล้และระยะไกล มีระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายทางอากาศ ระบบยิงอาวุธนำวิถีต่อต้านเรือรบ และขีปนาวุธโจมตีที่มีพิสัยทำการหลายร้อยกิโลเมตร เรือฟริเกตเหล่านี้คือหัวใจขององค์การป้องกันทางทะเลที่แท้จริง แต่ที่ทำให้ศัตรูต้องจับตาไม่แพ้กันคือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคจากสาธารณรัฐเกาหลีใต้ เรือรบลำนี้มีความสามารถครบเครื่องทั้งการต่อต้านอากาศยาน การต่อต้านเรือผิวน้ำและการป้องกันตนเองจากขีปนาวุธนำวิถี มันคือฐานบัญชาการลอยน้ำของกองทัพเรือไทยที่สามารถเชื่อมต่อกับทุกระบบรบได้อย่างไร้รอยต่อ นอกจากนั้นยังมีเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หลวงจักรีนฤเบศรเรือธงแห่งราชนาวีไทยที่ถูกขนานนามว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรือขนาดมหึมาที่สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หลายลำพร้อมกันทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการกลางกลางทะเลได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกภารกิจทางทะเลที่ต้องการความเร็ว ความยืดหยุ่นและการประสานงานสูงสุดเรือหลวงจักรีนฤเบศรพร้อมเสมอ เมื่อท้องฟ้าและผืนน้ำพร้อมแล้วกำลังทางบกของไทยก็ไม่ยอมน้อยหน้า กองทัพบกไทยคือรากฐานแห่งพลังป้องกันประเทศ และหัวใจของสนามรบคือ รถถังหลักที่พร้อมบดขยี้ทุกศัตรู รถถัง OPLOTT จากยูเครนคือหนึ่งในอาวุธสุดแกร่งที่กองทัพไทยไว้วางใจ มันมาพร้อมเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง ระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็วบนทุกภูมิประเทศ รถถัง OPLOT ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์แต่ยังสามารถยิงได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยระบบกล้องตรวจจับความร้อนระดับสูง ในขณะที่รถเกราะล้อยาง BTR 3E1 ทำหน้าที่เป็นสายฟ้าแห่งการรบเคลื่อนที่ มันถูกออกแบบมาเพื่อเคลื่อนพลในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัยและมีอาวุธหนักติดตั้งไว้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักหรือจรวดต่อสู้รถถัง ทุกอย่างถูกบรรจุไว้ในยานพาหนะที่พร้อมรบทุกเมื่อ และแน่นอนกองทัพไทยไม่ได้พัฒนาเฉพาะยุทธภัณฑ์นำเข้า แต่ยังมีการพัฒนาอาวุธที่ผลิตเองภายในประเทศ หนึ่งในความภาคภูมิใจของชาติคือ จรวด DTI 1 ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI จรวด DTI 1 มีระยะยิงไกลกว่า 100 กิโลเมตร สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบควบคุมของกองทัพไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยสู่การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยตนเอง ไม่เพียงแค่นั้นยังมีจรวด DTI 2 รุ่นต่อยอดที่กำลังอยู่ในกระบวนการทดสอบและปรับปรุงให้มีพิสัยยิงที่ไกลและแม่นยำยิ่งกว่าเดิม ซึ่งถ้าพัฒนาได้สมบูรณ์ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตขีปนาวุธยุทธศาสตร์ของตนเองอย่างเต็มตัว นอกจากอาวุธหนักแล้วกองทัพไทยยังให้ความสำคัญกับอาวุธเบาและเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับการรบในพื้นที่จำกัด เช่นปืนเล็กยาวเทเวอร์จากอิสราเอลที่ใช้ในหน่วยรบพิเศษของไทยด้วยน้ำหนักเบาการควบคุมง่ายและความแม่นยำสูงเหมาะกับการปฏิบัติการในเมืองหรือพื้นที่ภูเขา อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องกล่าวถึงคือ โดรนลาดตระเวนทางทหาร ซึ่งกลายเป็นดวงตาแห่งสนามรบสมัยใหม่ กองทัพไทยได้เริ่มใช้โดรนลาดตระเวนที่ผลิตในประเทศ เพื่อใช้ในการสอดแนมและตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรูในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือแนวชายแดนการมีโดรนเหล่านี้ทำให้กองทัพไทยสามารถมองเห็นทุกอย่างก่อนจะตัดสินใจโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพไทยยังได้พัฒนา ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบในมิติข้อมูลและสัญญาณ ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในสงครามยุคใหม่ เพราะการชิงความได้เปรียบทางข้อมูลคือสิ่งที่ตัดสินผลขององค์การรบในอนาคต ระบบนี้ช่วยให้กองทัพสามารถป้องกันการแทรกแซงจากศัตรู และยังสามารถตัดสัญญาณสื่อสารของข้าศึกได้ทันที เมื่อรวมพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน บนฟ้าใต้ทะเลและบนพื้นดิน นี่คือพลังของชาติไทยพลังที่พร้อมจะปกป้องทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดิน ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับภัยคุกคามแบบใดก็ตาม กองทัพไทยไม่เพียงแต่มีอาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักชาติ ความเสียสละและความภาคภูมิใจในธงไตรรงค์ ทุกการฝึกซ้อมทุกหยาดเหงื่อของทหารไทยคือการเตรียมพร้อมเพื่อวันหนึ่งที่ชาติเรียกหา พวกเขาจะก้าวออกมาโดยไม่ลังเลอาวุธที่อยู่ในมือพวกเขาไม่ใช่เพียงเครื่องมือแห่งการรบ แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงและศักดิ์ศรีแห่งชาติ วันนี้กองทัพไทยก้าวข้ามจากยุคแห่งการพึ่งพาเข้าสู่ยุคแห่งการสร้างสรรค์ ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาเองและความร่วมมือกับนานาชาติ ประเทศไทยกำลังสร้างสมดุลแห่งอำนาจที่มั่นคง พร้อมยืนหยัดเคียงข้างมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างสง่างาม ทุกเสียงคำรามของเครื่องยนต์กริปเป็นทุกการเคลื่อนตัวของรถถัง OPLOT ทุกการปล่อยจรวด BTI คือการประกาศว่าประเทศไทยพร้อมเสมอที่จะปกป้องเอกราช และยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย